สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ มีเมนูมานำเสนอนะคะ ทุกคนค่ะเออ เดี๋ยวมารอรุ้นกันว่าเป็นเมนูอะไรค่ะ รับรองแซ่บรับรองเลิศค่ะทุกคนค่ะ แม่ แบบบ้านๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แบบบ้านๆแบบยั่วๆเลยค่ะ แม่ขาแบบต้นตำรับภาคอีสานแบบยั่วๆเลิศๆมีแบบ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสัตว์ประลงสัตว์ประหลาด <laughs> มีแบบ เธอคือเลิศ <laughs> เดี๋ยวทุกคนไปรอลุ้นกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ว่าเมนูอะไรนะคะ ทุกคนค่ะเออ วันนี้ก็เข้าคงเข้าครัวนะคะ ทุกคน เมนูแบบเลิศแซ่บทุกคนเห็นทุกคนจะต้องติดใจค่ะแม่ ระดับแม่ผู้ใหญ่แบบลงมือทำแล้วแม่ขาความเลิศความแซ่บความนัวนี่ไม่ต้องบอก <laughs> เออไม่อร่อยไม่ทำค่ะเออ เดี๋ยวมารอรุ้นกันว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำหม้อกำลังแบบป๊อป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 เลยค่ะแม่ ทำให้ลุงทำแล้วก็แบ่งให้ลูกน้องกินด้วยค่ะ ทุกคนค่ะแบบแซ่บๆเลิศๆแบบยั่วๆไปเลยค่ะ เออ เดี๋ยวจะมาพามาดูนะคะ ว่าเมนูอะไรค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยจ้า ทุกคนแบบยั่วๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เมนูที่อยากนำเสนอค่ะทุกคน ก็คือแกงหน่อไม้ใส่จี้โป่มหรือว่าจี้หล่อนะคะ ทุกคนค่ะแบบยั่วๆไปเลยค่ะแม่ เออ ก็แกงใส่กระทะใหญ่ๆไปเลยค่ะแม่ค่ะแบบ เลิศๆยั่วๆยั่วไหมคะแม่ ให้ทุกคนดูค่ะ เออ แบ่งลูกน้องกินน้ำแม่ขานี่แหละค่ะยั่วๆเลยทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่มีเวลาที่จะมาทำขั้นตอนให้ดูนะคะ ให้ดูแค่นี้ค่ะ ความรสความยั่วความร้อนความปังความอลังการ เป๊ะบ่แม่ อีสานบ้านเฮาเลยแม่ ใส่ผัก ผักสะแยงเลิศๆเลยแม่ยั่วๆเลยค่ะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยจ้า เที่ยงตรงอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ ประมาณเที่ยงไม่เกินเที่ยงครึ่งค่ะ แม่จิปปุ่มก็เลิศๆยั่วๆเลยเด้แม่ นี่นี่นี่ดูจิปปุ่มแม่ดู เลิศยั่วมากเธอ ฉันไม่อยากจะพูดเลยค่ะน้ำลายไหลค่ะแม่ เลิศเอาอืมเตาสิคว่ำแล้วเนาะบัดนี้ นี่แหละค่ะชีวิต ชีวิตสาวโรงงานค่ะยั่วๆไปเลยค่ะยั่วๆไปเลยค่ะแม่ยั่วๆไปเลยค่ะอ้าย ไม่ต้องกินของแพงของหรูค่ะ แต่ของนี่คือมาฉันบอกเลยค่ะหากินได้ยากมากเธอ เออเราต้องพิถีพิถันในการทำมาก แล้วก็ใช้เวลาในการทำแบบมากนะคะเด้อค่ะดูสิคะเออ เลิศเลิศยั่วๆเลยค่ะแม่ ภูมิใจนำเสนอค่ะ อืมแซ่บแล้วบทไม่ไม่ไม่ชิมนะคะ อร่อยแล้วค่ะทุกคนอ่ะให้ดูเลยค่ะ อืมเป็นยังไงล่ะคะแม่ เป็นยังไงล่ะคะเลิศไหมคะเออ ใครที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ เออ ชีวิตคือเลิศมากค่ะทุกคนค่ะทำงานค่ะลูกน้องทำงานค่ะ เจ๊ทำกับข้าวเออเลิศ perfect ค่ะเธอปัญหาอะไรที่มีความสุขแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะเธอค่ะ เออ มีเงินเป็นแสนล้านพันล้านก็หาความสุขมาได้ด้วยค่ะแม่ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักใช้ชีวิตแบบมีคุณค่า เราหาความสุขใส่กับตัวเองค่ะ ทุกคนค่ะ อย่าไปอะไร อย่าไปกฎเกณฑ์ให้มันมากค่ะ ทุกคนค่ะ ชีวิตรุงรังค่ะ อยู่แบบเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะดีค่ะกลางวันทำงานกลางคืนมาไปเต้นหน้าเวทีหมอลำค่ะ ตกเช้ามาอยากกินอะไรเออทำแล้วก็แบ่งปันลูกน้องไปค่ะ ชีวิตมีความสุขค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปเก่งอะไรมันมากมายค่ะ จริง ๆนะคะ ยิ่งสร้างกฎยิ่งสร้างเกณฑ์ยิ่งสร้างแล้วมันเหมือนกับแบบว่าทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขค่ะ ทุกคนค่ะ อย่าไปอะไรมากมายค่ะนี่ค่ะ แบบล้นๆยั่วๆเลยค่ะทำเสร็จแล้วก็ตักแบ่งลูกน้องกินค่ะ กินเสร็จปุ๊บไลฟ์ส่งไลฟ์สดค่ะ ชีวิตมีความสุขค่ะ ตกบ่ายมาไปหาลูกค้าค่ะ วันนี้อ่ะใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าไม่อยากพลาดการเคลื่อนไหวและชีวิตดีๆ ของดาราสาวท่านนี้นะคะ ฝากแม่ผู้ใหญ่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ